สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ValeNTine Hobbies Talk ผม Valentine host ของคุณในวันนี้นะครับ และเราจะดำดิ่งลงไปในงานอดิเรกของผม วันนี้ผมอยากจะมาบ่นถึงความหงุดหงิดของผมในการเลื่อนฟีด Facebook นะครับแทบทุกวันเนี่ยผมจะเลื่อนดูอะไรไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะต้องมีอย่างน้อยวันละครั้งนะครับที่เราจะเจอโพสต์คนขายการ์ดปลอม หรือว่าถามเรื่องการ์ดแท้หรือปลอมนะครับไอ้คนขายการ์ดปลอมเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งนะแต่คนที่ถามว่าแท้ไหมอ่ะมันก็รู้สึกหงุดหงิดนะครับสำหรับผมอ่ะแต่ก่อนที่ใครจะเม้นนะครับว่าอะไรยังไงกับผมเนี่ยสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อก็คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นคนที่อยากตามกระแสมาขายการ์ดใช่ไหมครับแต่ว่าคนพวกนั้นเนี่ยอยากขายแต่ไม่หัดหาข้อมูลให้ดีเสียก่อนที่จะมาขาย แล้วผมก็บอกจริงๆนะพอมีคนมาบอกว่าปลอมเนี่ยหลาย ๆ คนก็ถามนะครับว่าดูยังไงครับ แต่ก็ไม่มีใครมาตอบเขานะ หรือไม่ก็ไม่ได้ตอบดีๆ แบบอธิบายด้วยเหตุผลที่คนไม่รู้เรื่องยังไงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแชร์วิธีที่ผมเริ่มใช้แล้วกันนะครับตอนเริ่มสะสม เพื่อที่จะได้ไม่เสียเงินเปล่านะครับหรือว่าโดนคนกดหัวเราะเพราะว่าขายของปลอมนะครับก่อนอื่นผมขออธิบายก่อนแล้วกันนะครับว่าการ์ดปลอมเนี่ยคืออะไร การ์ดปลอมหรือว่า fake card เนี่ยคือการ์ดที่ทำมาเพื่อหลอกให้คิดว่าเป็นของแท้นะครับทั้งภาพดีไซน์หรือว่าชื่อโปเกมอนอะไรเงี้ยอันนี้มันจะเป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะแต่ว่าในวงการการ์ดโปเกมอนเนี่ยจะมีอีกกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับที่หลายคนอาจจะสับสนนั่นก็คือ proxy หรือว่า custom card การ์ดพวกนี้เนี่ยไม่ใช่การ์ด official จริงนะครับแต่ว่าคนที่ทำมาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะหลอกขายหรือว่าหลอกให้คุณฟังนะว่าเป็นของแท้ ส่วนมากเนี่ยทำมาเพื่อโชว์แจกหรือว่าเป็นงานศิลปะส่วนตัว และทั้งหมดนี้จะบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่ของแท้ เหมือนกับการ์ดอูป้าที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับการ์ดใบนี้เป็นการ์ดอูป้าที่ผมวาดเองเลยนะครับจะทำการแจกฟรีให้กับลูกค้าทุกคนที่สั่งซื้อในร้านของผมนะครับ ValeNTine Hobby Shop กดลิงก์ใต้ description ได้เลยดังนั้นสิ่งที่ใช้แยกง่ายที่สุดเนี่ยคือความตั้งใจนะครับ ถ้าตั้งใจเอาการ์ดที่ไม่ถูกลิขสิทธิ์มาเนี่ยบอกว่าเป็นของแท้เนี่ยเนี่ยคือผมจะตีว่าเป็นพวกขายของปลอมนะครับ แต่ว่าถ้าทำการ์ดตัวเองแล้วบอกชัดเจนว่าไม่ใช่ Official เนี่ย custom นะ ผมพูดเอาไว้แล้วกันเพื่อให้แบ่งว่าแบบเผื่อสาย custom ในประเทศไทยเนี่ยจะมากขึ้นนะครับ ผมเห็นหลายครั้งเวลามีการ custom ลงมาเนี่ยบางคนชอบตีไปเลยว่าปลอมนะ แต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ และการ์ดปลอมเนี่ยมีแบบไหนบ้าง เพื่อให้คนเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมขอแบ่งการ์ดปลอมออกเป็นระดับคร่าวๆแล้วกันนะครับ ในระดับที่หนึ่งเนี่ยการ์ดที่เห็นแล้วก็รู้เลยนะว่าปลอม การ์ดกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีวัสดุแปลกๆนะครับผมสีเพี้ยนๆแล้วก็เหมือนจะไม่มีความพยายามตั้งใจให้มันเหมือนเลยนะ ผมอุตส่าห์ไปตามหาการ์ดปลอมมาซื้อมันมาเพื่อทำคลิปนี้เลยนะครับ ก็ <laughs> ประมาณนี้นะ การ์ดปลอมระดับแรกนะครับ ส่วนการ์ดปลอมระดับที่ สอง การ์ดที่ดูผ่านๆแล้ว เหมือนจะเป็นของจริงแต่พอตั้งใจดูไปแล้วมันแปลกๆนะ การ์ดอันนี้คือกลุ่มที่ผมคิดว่าเจอบ่อยที่สุดในตลาดบ้านเรานะครับ คือเป็นการ์ดที่ปลอมโดยที่มีความพยายามอยากจะให้เหมือนแหละ แต่ว่า รายละเอียดแล้วก็องค์ประกอบของการ์ดเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่ครบถ้วนด้วยนะระดับที่สามเนี่ยผมไม่มีการ์ดออกมาให้แต่จะเป็นระดับที่ปลอมค่อนข้างที่จะเนียนนะครับการ์ดกลุ่มนี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมือใหม่เนี่ยมีโอกาสพลาดได้นะที่จะซื้อแต่บอกตามตรงในตลาดไทยมีน้อยครับผมผมไม่ค่อยเห็นระดับนี้เลยนะส่วนระดับที่สี่เนี่ยคือปลอมเนียนมากมักจะเป็นการ์ดราคาสูงนะครับเพราะว่าต้นทุนในการปลอมเนี่ยก็สูงตามราคาถ้าคุณไม่ได้เล่นการ์ดหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยผมคิดว่าโอกาสเจอเนี่ยแทบไม่มีเลยนะแล้วสำหรับวิธีการแยกการ์ดจริงการ์ดปลอมเนี่ยมันมีอะไรบ้างล่ะสำหรับวิธีการแยกการ์ดปลอมเนี่ยผมจะพูดรวมๆกันไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าวิธีทั้งหมดเนี่ยมันสามารถใช้ได้กับการ์ดปลอมทุกระดับเลยนะแทบทุกระดับเลยนะอย่างแรกนะครับมันอาจจะดูตลกนะมันอาจจะดูตลกแต่ว่าอย่างแรกที่ผมอยากพูดคือการ์ดจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นกระดาษนะ <laughs> ถ้าคุณเคยจับการ์ดโปเกมอนมาก่อนเนี่ยคุณน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับแต่ว่าถ้าคุณเห็นการ์ดทองทองใบนี้หรือแบบพวกนี้เนี่ยที่มันมีพื้นหลังทองทองเนี่ยให้รู้ไว้เลยนะครับว่ามันเป็นของปลอม ตอนแรกอะผมก็เห็นการ์ดพวกนี้ในเน็ตนะเยอะนะ เวลามีคนมาลงขายในกลุ่มเฟซอะไรเงี้ย ผมก็เห็นแล้วนะว่ามันปลอมแบบไม่ค่อยดีเลยอะแต่พอซื้อมาแล้วก็มาจับเองเนี่ย ก็ได้รู้นะครับว่ามันมันไม่ดีเลยอะเดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบตัวอย่างแล้วกันนะครับ เนี่ยวัสดุเนี่ยวัสดุของมันคือเป็นแผ่นพลาสติกหรือเปล่า บางๆนะครับ เคลือบสีทองเนี่ยบางมากนะครับ ถ้าเทียบกับการ์ดจริงนะครับ ถ้าทุกคนจับดูนะครับมันมันจะเห็นเลยว่ากระดาษเนี่ยมันจะหนากว่านะ ไม่แน่ใจว่าเห็นในกล้องไหม คือมันบางมากเลยแหละ แล้วมันไม่ใช่กระดาษ คือถ้าการ์ดมันจะเป็นกระดาษอย่างน้อยก็ต้องเป็นกระดาษนะ เออ <laughs> ถ้าการ์ดของคุณไม่ใช่กระดาษเนี่ย ก็ตีไว้แล้วกันนะครับว่าเป็นการ์ดปลอม แต่การ์ดของแท้ที่ไม่ใช่กระดาษก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยโปเกมอนเนี่ยชอบทำการ์ดแบบ promo ที่เป็นแผ่นเหล็กมาให้เราสะสมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเช็คการ์ดกันต่อนะครับว่าของจริงของปลอมเนี่ยมันหน้าตาแบบนี้จริงๆหรือเปล่า วิธีดูที่สองนะครับคือเลขรหัสการ์ดต้องถูกต้องเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้สนใจนะครับว่าการ์ดโปเกมอนเนี่ยมันมีรหัสของมันอยู่ การ์ดส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับคุณเนี่ยจะสามารถเจอเลขรหัสได้ทางมุมซ้ายล่างอย่างนี้เลยนะงั้นเราจะมายกตัวอย่างอย่างการ์ดสุดเท่อย่าง Lizardon วี Max สีทองที่ มันโผล่มากับการ์ดปลอมที่ผมซื้อมาแล้วกันนะครับ นี่เหมือนเป็นการ์ดปลอมก็เถอะนะครับ แต่ถ้าเราดูด้านซ้ายล่างเนี่ย มันก็จะเห็นรหัสนะครับ ถ้าเราเห็นการ์ดของเราแล้ว เราดูว่าอยากรู้ว่าการ์ดใบนี้มีจริงไหม ให้คุณลองหาใน Google ได้เลยครับว่า search ไปเลยว่าการ์ดลิซาดอนหรือว่าการ์ดชาริซาดก็จะดีนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขียนให้ตรงภาษาด้วยแล้วกันนะครับลิซาดอน วี Max เอส วี หนึ่งศูนย์เจ็ดทับ เอส วี หนึ่งสองสอง พอ search ไปแล้วดูว่าการ์ดใบนี้มีจริงไหม เราต้องหาแหล่งที่น่าเชื่อถือนะครับ เว็บที่ผมแนะนำเนี่ยให้ดูจะเป็นพวกเว็บ Official ของ Pokemon นะ แต่ว่าผมจะขอใช้เว็บเช็คราคาอย่าง Price Charting หรือว่า ที ซี จี Player ก่อนในคราวนี้นะครับ ถ้าการ์ดของคุณมีอยู่ในเว็บเหล่านี้เนี่ยยินดีด้วยนะครับ การ์ดของคุณมีอยู่จริง แต่อย่าลืมเทียบกันระหว่างการ์ดของคุณ แล้วก็การ์ดในเว็บนะครับว่ามันเหมือนกันแค่ไหน มันเหมือนแค่ตัวลิซาดอนหรือเปล่า มันไม่มีพื้นหลังสีรุ้งๆเหมือนกับในภาพเลยนะ เพราะฉะนั้นการ์ดใบนี้เป็นของปลอมนะครับ แต่สำหรับคนที่มีการ์ดอยู่จริงเนี่ยก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะครับ เพราะถึงแม้ว่าเราจะโยนการ์ดทองโง่ๆนี้ทิ้งไปได้แล้วนะครับ เราต้องเอาการ์ดที่ตั้งใจปลอมมากขึ้นเข้ามาในสมการนี้ด้วยนะ และผมก็มีการ์ดใบนั้นนะครับ นี่เป็นการ์ดใบเดียวกันเลยกับในเว็บที่ผมขึ้นอยู่นะ แต่กลายเป็นว่าถ้าคุณเช็คเลขแล้วมีจริง มีการ์ดที่หน้าตาอาจจะคล้ายของจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะไปวิธีต่อไปที่ผมชอบ วิธีการดูฟอนต์และก็ลวดลาย holo นะครับ หลายๆคนเนี่ยชอบเล็งกันที่ลาย holo ใช่ไหมแบบวิธีสะท้อนแสงพวกนู้นพวกนี้อ่ะแต่ผมคิดว่าถ้าคนที่ไม่เคยจับหรือว่าเคยเห็นการ์ดจริงๆเนี่ยมันไม่แปลกหรอกที่เขาจะไม่รู้ถึงความแตกต่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำมือใหม่ทุกคนเอาไปใช้แล้วก็เอาไปฝึกเนี่ยจะเป็นวิธีการจับผิดภาพมากกว่านะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเจอได้บ่อยมากๆในการ์ดปลอมเนี่ยคือฟอนต์ของตัวหนังสือ เพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยจะใช้ฟอนต์ที่ไม่เหมือนกับ Official เลยนะครับ และภาพที่ผมจะใช้ในคราวนี้ก็จะเป็นภาพจาก Official ภาษาอังกฤษเลยนะ และหลังจากที่เราได้รูปการ์ดมาแล้ว เราจะมาเล่นจับผิดภาพกันนะครับว่ามีส่วนไหนบ้างที่ไม่เหมือนกัน ผมจะไล่มาตั้งแต่อะไรที่เราเห็นชัดกันแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ อย่างเช่นตัว C ตรงคำว่าชาริซาตรงนี้ ในการ์ดปลอมของเรานะครับ จะมีขอบสีขาวที่หนากว่าของแท้นะ อันนี้อันที่หนึ่งแล้ว อันที่สองคำว่า evolves from ในของปลอมเนี่ยพิมพ์ผิดนะครับไม่เหมือน Official เลย นี่คือสิ่งที่เราเห็นได้บ่อยนะในเรื่องการพิมพ์ผิด เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่แน่ใจเรื่องจริงเรื่องปลอมเนี่ยผมแนะนำให้อ่าน text ให้ดีนะครับ อันนี้จุดที่ สาม คือ Gigantamax นะครับที่ฟอนต์ของตัวอักษรเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะว่าหน้าตาไม่เหมือนกันเลย เอาจริงๆนะผมคิดว่าแค่นี้ก็ตีได้แล้วนะว่าปลอมอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวอักษรคุณก็น่าจะ get แหละใช่ไหมล่ะ ส่วนภาษาญี่ปุ่นนั้นวิใช้วิธีเดียวกันได้นะครับ แต่อาจจะต้องเช็คเรื่องตัวอักษรหน่อยนะ เพราะหลายครั้งเนี่ยผมจะเห็นว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้ฟอนต์เดียวกันนะครับ แต่ว่าคุณภาพในการปริ้นเนี่ยของปลอมเนี่ยตัวหนังสือจะไม่คมชัดสักเท่าไหร่นะอาจจะต้องสังเกตดีๆนะครับ ในส่วนภาษาไทยเนี่ยของปลอมก็ยังไม่ค่อยเห็น มันเคยมีครั้งหนึ่งที่ผมเจอการ์ดแปลไทยแบบไม่ถูกลิขสิทธิ์เหมือนกับการ์ดยูกิแปลไทยสมัยเด็กๆกันนะ หลายๆคนน่าจะดูกันได้ ใช้วิธีการเทียบฟอนต์ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าการเทียบฟอนต์เนี่ยเป็นวิธีที่เช็คง่ายที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะว่าเมื่อคุณชินแล้วคุณจะจับผิดได้เร็วมากเลยนะ แล้วก็สมัยนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลเยอะมาก เอามาเปรียบเทียบกันได้ง่ายสุดๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะ search กลุ่มขายการ์ดโปเกมอน ลอง search หาวิธีเช็คการ์ดแท้ก่อนนะครับทุกคนอ่ะวิธีสุดท้ายวิธีที่สี่ด้านหลังการ์ดนะครับ นี่คือจุดที่คุณสามารถตรวจสอบได้เหมือนกันนะว่าการ์ดที่คุณมีเนี่ยปลอมหรือเปล่า หลังการ์ดโปเกมอนนะครับมันจะมีแค่ไม่กี่แบบเท่านั้น ผมจะขึ้นรูปเอาไว้ให้ดูแล้วกันนะครับ ลองหยุดดูได้ว่าแต่ละแบบเนี่ยเป็นของภาษาอะไร ปีไหนแบบไหนบ้างนะครับ และพอเรามาเทียบกับของปลอมเนี่ย เราจะเห็นถึง จุดเปรียบเทียบที่เห็นได้ง่ายมากเลยนะครับ ทั้งสีแล้วก็ความแตกต่าง แล้วส่วนที่สนุกก็คือ ถ้าใครมีเลนส์ macro นะครับ ลองเอามาซูมดูได้นะ เพราะเท่าที่ผมเปรียบเทียบนะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการเรียงตัวของเม็ดสีที่ต่างกัน จุดนี้ผมอาจจะอธิบายผิดก็ได้นะครับ ผมไม่ใช่ professional ในการตรวจการ์ดแท้ปลอม ลองให้ทุกคนตรวจสอบกันเองนะครับ หรือว่าเม้นต์มาแก้ไขให้ผมด้วยนะ สิ่งที่ผมเห็นก็คือของแท้เนี่ยตรงส่วนสีขาวของโปเกบอลจะไม่มีจุดสีเหลืองที่เห็นได้ชัดเท่ากับของปลอมนะครับ แล้วก็ตรงตัว O ในคำว่าโปเกมอนเนี่ยจุดสีของการ์ดปลอมเนี่ยจะไม่เหมือนของแท้เลยนะ อันนี้คือจุดที่ผมเห็นได้ชัดและก็สามารถอธิบายได้แล้วกัน ผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นวิธีคร่าวๆ แล้วก็ง่ายๆที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถแยกการ์ดแท้และปลอมส่วนใหญ่ได้แล้วกันนะครับ เพราะว่าการ์ดส่วนมากที่ถูกปลอมในตลาดเนี่ยจะเป็นการ์ดภาษาอังกฤษ คนที่เล่นภาษาอื่นก็คงจะโล่งใจไปได้นิดนึงแหละ แต่ว่าใครที่เป็นมือใหม่ ผมคิดว่าเช็คให้ละเอียดกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ เพราะว่าเงินที่คุณจ่ายไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คืน และถ้าคุณเป็นสายเก็บการ์ดเกรดหรือการ์ดแพงๆที่ปลอมดีมากๆเนี่ย อันนี้ผมต้องขออภัยด้วยที่ยังหาตัวอย่างได้ไม่ค่อยมากนะครับ แต่ถ้าอยากให้ผมลองพูดถึงคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ และสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือคำแนะนำในการสังเกตการ์ดปลอมที่มีประโยชน์ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับ ไว้เจอกันครั้งหน้าสำหรับ ValeNTine Hobbies Talk บ๊ายบายครับ